จะให้เกินกำลังบุญไม่ได้ท่านฝืนกรรมใครไม่ได้ฝืนกรรมมนุษย์ไม่ได้แม้แต่ตัวท่านเองก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรมเช่นกัน นะโอเคครับ3ครับท่านจะดลบันดาลให้เฉพาะพวกที่มีความเชื่อและความศรัทธาต่อองค์เทพเท่านั้นใครที่ชอบท้าทายองค์เทพนะครับชอบ ด่าว่าองค์เทพเทวดาอย่างนั้นอย่างนี้พวกนั้นน่ะ ท่านไม่ไปช่วยหรอก เข้าใจตามนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวอาจารย์ เขามาส่งของนะแม่ เขาขออนุญาต ไปรับของแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมานะครับ ต่อพี่น้อง ไปรับของมา <laughs> รับของมาครับพี่น้องเลยนะ เรามาคุยกันต่อนะครับ นั่นแหละครับองค์เทพเทวดาท่านถามว่าได้ไหม ท่านดลบันดาลได้นะแต่ว่ามันก็มี ในสิ่งที่ท่านบอกว่าท่านก็ดลบันดาลให้ไม่ได้ได้ไม่ได้ทุกคน ไม่ใช่ว่าท่านจะ สามารถดลบันดาลได้ทุกคน 100% ไม่ใช่นะครับ อย่างนั้นก็คนก็ไม่ต้อง เจ็บต้องไข้ต้องป่วยต้องคนทุกคนก็ร่ำรวยกันหมดอย่างที่ มีคนเขาเคยปรามาสองค์เทพนั่นแหละนะครับท่านดลบันดาลให้ทุกคนไม่ได้นะ เข้าใจตามนี้นะครับเนาะ คนที่เข้าไม่ถึงธรรมชาตินะครับเลยไม่รู้ว่าองค์เทพเทวดาดลบันดาลยังไง นะครับท่านดลบันดาล ท่านมีวิธีของท่านนะครับเนาะเราไม่ได้เห็นนะเราไม่ได้มี ตาทิพย์ตาวิเศษนะครับเราก็ไม่รู้ว่าองค์เทพท่านดลบันดาลยังไงท่านมีวิธีดลบันดาลของท่านนั่นแหละนะครับท่านมีวิธีอยู่แล้ว นะครับแม้แต่องค์ปู่ศรีสุโธนะครับยังบอกอาจารย์เลยว่า เองอยากจะได้ทรัพย์สมบัติกับปู่เท่าไหร่ อาจารย์ก็บอกว่า แล้วปู่จะดลบันดาลได้แล้วอะไร <laughs> ปู่ก็ยังถามอาจารย์เลยว่าเองอยากจะได้ทรัพย์สมบัติกับปู่ไหมถ้าอยากได้อยากเคลือบแคลงท่านยังพูดอย่างนั้นเลยอ่ะ เราก็เลยจากนั้นอาจารย์ก็ไม่เคยเคลือบแคลงเลยไม่เคยสงสัย ไม่เคยเคลือบแคลงเลยนะครับว่า ท่านจะดลบันดาลยังไงท่านมีวิธีของท่านแล้วกันเนาะนะครับปู่ช่วยตัดกรรมในพิธีลอยกรรมได้จริงหรือเปล่านะครับถูกต้องครับปู่ศรีสุโธนะครับท่านจะมาช่วยอาจารย์นะครับไม่ใช่แค่พิธีลอยกรรมนะทั้งพิธีแก้กรรมทำแท้งด้วย พิธีแก้กรรมทำแท้งเนี่ย ก็ท่านก็จะให้วิชาอาจารย์มาทำนะครับการผูกดวงวิญญาณการตรวจเพศเด็กทำยังไงการผูกดวงวิญญาณทำไงการสะกดดวงวิญญาณทำยังไงแล้วก็การส่งดวงวิญญาณต้องทำยังไง องค์ปู่ศรีสุโธท่านบอกอาจารย์ทุกอย่างเลยท่านให้อาจารย์ทำในเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะ
คือลงที่ วันศุกร์
อาจารย์นึงบอกว่ามีเพียงคนเดียวในประเทศไทยที่ทำพิธีแก้กรรมทำแท้งได้จริง ส่วนมากคนอื่นก็จะเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋น
อาจารย์ลง นี้
โกหกมดเท็จกันไปเนาะ
ว่า
นั่นแหละครับ
ทาง
ในสิ่งที่อาจารย์ทำได้กับสิ่งคนอื่นเขาทำไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องพวกนี้แหละ
ต้องทางไปถึงวันศุกร์แน่เลย
ส่วนพิธีลอยกรรมเนี่ย องค์ปู่ท่านจะนำดอกไม้ธูปเทียนในพานกรรมของเรานะครับ ไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้ากรรมนายเวรให้
2 ทุ่มครึ่ง
เหมือนเป็นการขอขมากรรมแทนเรานะครับ
ไม่ต้อง
การขอขมากรรมแทนเราก็คือ
อะไรนะคะ
เหมือนท่านไปคุย
ลง
กับเจ้ากรรมนายเวรของเราให้นะ
รอเลยนะคะทุกคน
บอกว่า คนนี้เขาฝากมาให้ปู่มาขอขมากรรมให้นะ
ถึงว่าถึงไม่ลืมเลขนะคะ
ขอยกโทษลดโทษให้เขาได้ไหมประมาณนี้แหละครับ ยิ่งเจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับ
ค่ะ
เจอองค์ปู่ศรีสุโธนะครับ ท่านเป็นดั่งราชาแห่งนาคนะครับ นาคาธิบดีเนี่ย อย่างน้อยอันดับแรกเจอองค์ปู่ต้องยกมือไหว้ก่อนอาจารย์เชื่ออย่างนั้นนะ
ลงวันอาทิตย์ได้แต่ได้พี่น้องได้วัน
ต้องยกมือไหว้ก่อนนะเจอองค์ปู่บางคนก็ต้องกราบองค์ปู่นั่นแหละ ยิ่งองค์ปู่มาพูดว่าคนนี้เขามาขอขมากรรมนะแล้วปู่จะบอกให้เขาจากนี้ไปให้ลดละ สิ่งที่เป็นอบายมุขเลิกทำชั่วทั้งปวงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ต้องอโหสิกรรมให้
วันนี้น่าจะไลฟ์
กรรมหนักมันจะได้เบาบางลงนี่แหละครับ
มา
ที่องค์ปู่ท่านช่วยนะ
เบอร์โทรแล้วก็
มีพี่น้องคนหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาว่าไม่มีใครตัดกรรมได้หรอกนะครับ
เลขของแม่
การตัดกรรมของอาจารย์นี่ตามที่อาจารย์ว่านั่นแหละ การทำพิธีแก้กรรมทำแท้งของอาจารย์ถามว่าเป็นการตัดกรรมไหมตัดเลยครับ ตัดขาดชับๆเลย ครับ แล้วอาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงทำได้ อาจารย์ก็ยังบอกไงว่าองค์เทพเทวดาท่านให้วิชาอาจารย์มาทำคนอื่นต้องทำไม่ได้ไง เราก็เหมารวมว่าคนอื่นทำไม่ได้หมอน้ำก็ต้องทำไม่ได้
เสียงดังนะ
ก็เหมารวมกันไปอย่างนั้น นะครับ ในความเป็นจริงนะครับ อาจารย์ทำได้นะครับ
ใครอยากได้เลขธูปเดี๋ยว
เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ส่งของขวัญให้เดี๋ยว
หรือในโลกหรือเปล่านี้อาจารย์ไม่รู้นะ
เป็นการกุศล
แต่ที่แน่อาจารย์ทำได้จริงนะครับ ทำได้จริงที่นี่ที่เดียวจริงๆอาจารย์
อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากได้เลข
ทำมา